หมก หมกไก่หมกโครงไก่นะคะใส่หมูสับนิดนึง
โอ้ อ่า อันนี้ตำแหลกไหมครับ
แล้วแต่เราเลยค่ะอยากกินแหลกอยากกิน ถ้าถ้าแหลกมาก ใบยี่หร่ามันจะเผ็ดร้อนมากนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมพ่ออ้อม ไปกับครอบครัวตอนนะครับแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าครัวกันอีกนะครับเมนูนำเสนอวันนี้ก็คือเป็นเป็นหมกโครงไก่นะครับ หมกโครงไก่หน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปลุยไปดูวิธีขั้นตอนในการทำนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับและที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปครับ อ้าวแม่ครัวครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่วันตะหลิวบินนะครับวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอนะครับ
วันนี้มีหมก หมกไก่หมกโครงไก่นะคะใส่หมูสับนิดนึง
โอ้ อ่าเหมือนที่ผมเกริ่นไว้แล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องและของที่เราเตรียมไว้นะครับอ่านี่นะครับ
ตะไคร้มีข่ามีหอมกระเทียมนะคะมีพริกสดแล้วก็พริกแห้งค่ะอันนี้ใบยี่หร่านะคะใบยี่หร่าเราสับแล้วนะคะ
อันที่ยังไม่สับครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับใบยี่หร่า
อันนั้นกะเพราค่ะ
อันนี้ก็
โครงไก่ที่เราสับไว้แล้วนะคะ
อ่าต้องสับสับละเอียดเลยนะครับนี่อันนี้
ใบยอค่ะ
ใบยอครับอ่าอันนี้เครื่องปรุงนะครับมี
รสดีผงชูรสเกลือค่ะ
อ่าอันนี้นะครับอันนี้
ใบตองกับใบข่าค่ะเอาไว้ห่อไป
อ่าเอามาห่อไว้เอาไปย่างนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ
ย่างนะคะ มาค่ะตะไคร้กับข่านะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมพริกใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ พริกแห้งจ้า พอแล้วค่ะเดี๋ยวเผ็ด เหล็กได้ที่แล้วใส่ไก่นะคะใส่โครงไก่อะค่ะ
แล้วเราก็ตำรวมกับเครื่องที่เราตำไว้นะครับ
ตามด้วยรสดีนะคะ ผงชูรสจ้า ใส่หมูสับนิดหน่อยนะคะ
ใส่หมูสับนิดหน่อยนะครับมันจะได้เด้งๆหน่อยนะครับ
ใส่ใบยี่หร่าค่ะใบกะเพราจ้าแล้วก็ตำ
อันนี้ตำแหลกไหมครับ
แล้วแต่เราเลยค่ะอยากกินแหลกอยากกิน ถ้าถ้าแหลกมาก ใบยี่หร่ามันจะเผ็ดร้อนมากนะคะ มาจ้าตำเสร็จแล้วเรามาห่อกันเลยนะคะอันนี้ใบตองนะคะอันนี้ใบข่าจ้า ใส่ใบยอเลยค่ะ ใส่ไปชั้นแรกนะคะ ชั้นที่สองจ้า ชั้นที่สามค่ะ หมดแล้วนะคะ ใส่ใบโยปิดปิดหน่อยนะคะ ตามด้วยใบข่าจ้า แล้วก็ห่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นฝีมือผมเองฝีมือพ่อบ้าน เดี๋ยวไปก่อไฟย่างไปครับ
มาครับขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ มาลงมือก่อไฟใส่ถ่านกันแล้วนะครับ ใส่ถ่านไปได้เลยเยอะพอสมควรก็ได้นะครับ ใช้ไฟแรงได้ เพราะว่าเรามีใบตองที่ห่อไว้เป็นชั้นนอกแล้วนะครับ เด็กๆก็มาให้กำลังใจพ่อเหมือนเดิมนะครับ ความสุขเล็กน้อยของครอบครัวนะครับ การย่างของเราจะย่างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ย่างจนดำนี่เหมือนในคลิปเลยนะครับ ให้มันดำเกรียมข้างนอกไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าข้างในจะไหม้นะครับ เพราะว่าใบตองมันห่อหุ้มไว้ชั้นนอกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เราจะไปจัดการกินกันใน อี พี ต่อไปนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ